ครับวันนี้ก็จะคุยกันเรื่องนะครับพระเกจิอาจารย์รุ่นใหม่อีกองค์หนึ่งนะครับของจังหวัดเพชรบุรีนะครับ นั่นก็คือหลวงพ่อนัทสุธรรมโม วัดท่าลาวตำบลท่าไม้ลวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีนะครับ ชื่อเต็มๆของท่านก็คือหลวงพ่อมนัสชัยสุธรรมโมนะครับ เป็นชื่อที่ หลวงชาวบ้านนะครับเรียกกันติดปากก็คือหลวงพ่อนัดวัดท่าลาวนะครับหลวงพ่อนัดนี่ท่าน เป็นพระผู้เก่งกล้าแก่กล้ากับการเรียนวิทยาอาคมจากครูบาอาจารย์ต่างๆนะครับท่านเป็นลูกศิษย์เป็นทางการก็คือเป็นลูกศิษย์หลวงพ่อยิบวัดหนองจอกอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อแผ่วปันทิโตวัดตโนดหลวงอำเภอชะอำจังหวัดเพชรบุรีและก็เป็นลูกศิษย์หลวงพ่อพานสุขกาโมวัดโป่งกระสังอำเภอกุยบุรีจังหวัดประจวบคีรีขันธ์นะครับแล้วยังมี อาจารย์ฝ่ายคารวาสอีกมากมายที่ท่านไปศึกษาวิทยาอาคมที่ผมเอ่ยมานี่เป็นครูบาอาจารย์หลักๆที่ท่านได้ไปฝากตัวเป็นศิษย์นะครับ ไม่ว่าสายวิสายไม่ว่าสายไหนที่เป็นวิชาอาคมที่แก่กล้านะครับหลวงพ่อนัดก็จะไปสืบเสาะ ตามหาแทบทั่วประเทศนะครับเรียนไม่ทันครูอาจารย์นั้นก็ไปเรียนต่อกับลูกศิษย์นี่คือประวัติโดยย่อๆของหลวงพ่อนัดวัดท่าลาวนะครับว่าท่านเป็นผู้ เรียกว่าเก่งกล้าในการฝึกฝนและก็ฝนฝายในการศึกษาวิทยาอาคมนะครับจนปัจจุบันนี้ท่านก็ยังไม่จบนะครับถ้ามีที่ไหนที่ว่าแน่ๆก็ยังเรียนต่อเรียกว่าไม่จบต่อการเรียนนะครับแต่ท่านเป็นพระ ผู้มีเมตตาบารมีเป็นพระผู้มีแต่ให้เป็นพระผู้ที่ เรียกว่าเก่งกาจในวิทยาอาคมศาสตร์ต่างๆหมอยาตำรับตำราว่านสมุนไพรว่านสารพัดว่านร้อยแปดท่านเป็นผู้ที่รู้ดีมากนะครับเมื่อท่าน รู้อย่างนี้นะครับในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้าท่านก็เรียกว่าจะได้สร้างโบสถ์วัดท่าลาวนะครับสร้างโบสถ์วัดท่าลาวก็ ในปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบสี่ก็เตรียมตัวสิ่งที่จะทำได้ก็คือทำนะครับก็ได้ทำ พระสมเด็จรุ่นแรกนะครับพระสมเด็จรุ่นแรกของวัดท่าลาวไว้หนึ่งรุ่นแล้วก็พระปิดตารุ่นแรกวัดท่าลาวอีกหนึ่งรุ่นพร้อมกับพระสมเด็จที่ไปขอหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังนะครับอขอ หลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังสร้างไว้อีกหนึ่งรุ่นเหมือนกันอันนั้นเป็นพระสมเด็จหลังเรียบนะครับแล้วก็ยังมีสร้างเหรียญหลวงพ่อยิดนะครับเป็นพิมพ์คล้ายๆพิมพ์ย้อนยุคปี สองพ พันห้าร้อยสามสิบ อีกหนึ่งรุ่นนะครับซึ่งด้านหลังจะมีคำว่าวทลนะครับผมก็จะได้อธิบายให้ฟังนะครับเมื่อสร้างเสร็จแล้วนะครับในส่วนพระปิดตานะครับในส่วนพระปิดตาและพระสมเด็จแล้วก็เหรียญนะครับเหรียญหลวงพ่อยิดก็นำไปให้หลวงพ่อยิด ปลุกเสกนะครับปลุกเสกอยู่ที่วัดหนองจอกนะครับปลุกเสกอยู่ที่วัดหนองจอกปลุกเสกที่วัดหนองจอกแล้วนะครับก็หลังจากนั้นนะครับในต้นปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับก็ได้นำไปให้ หลวงปู่สิมพุทธาจาโลนะครับวัดถ้ำผาป่องอำเภอเชียงดาวจังหวัดเชียงใหม่อธิษฐานจิตให้อีกหนึ่งรอบแล้วก็เอากลับมานะครับเอากลับมาในไตรมาสปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบห้านะครับก็เอาไปไว้ที่วัดโป่งกระสังให้หลวงพ่อพานอธิษฐานจิตนะครับให้อธิษฐานจิตที่วัดโป่งกระสังนะครับ แล้วก็จากนั้นนะครับจากนั้นก็ยังมาเข้าพิธีออกพรรษาแล้วก็ยังมาเข้าพิธีนะครับเข้าพิธีที่ สำนักสงฆ์ไร่เนินนะครับพิธีของหลวงพ่อยิดรุ่นเสกตะปูถอนนะครับรุ่นเสกตะปูถอนนี่ก็คือเป็นที่มาแล้วยังไม่ได้รวมนับ ตอนที่มาจัดนะครับมาจัดให้หลวงพ่อแผ่วปันทิโตวัดตโนดหลวงมานั่งอธิษฐานจิตที่กุฏิหลังเก่าของวัดท่าลาวนะครับอันนั้นคือก่อนที่จะเข้าพรรษาปีพศสองพันห้าร้อย สามสิบห้านะครับในที่ผมเอ่ยมานี้นะครับที่หลวงพ่อนัดยังไม่ได้รวมพวกปลัดขิกหรือตะกรุดโทนนะครับมาเครื่องรางของขลังอีกจำนวนหนึ่งนะครับที่หลวงพ่อนัดวัดท่าลาวได้จัดทำและจัดสร้างเอาไว้นะครับก็มีพระปิตานะครับพระปิตารุ่นแรกของวัดท่าลาวแล้วก็ แล้วก็พระสมเด็จนะครับพระสมเด็จของวัดท่าลาวเป็นหลังยันเป็นพิมพ์คะแนนหรือพิมพ์ใหญ่ก็ดีนะครับแล้วก็สุดท้ายก็คือพระที่เป็นพระสมเด็จพิมพ์หลังเรียบอันนั้นเป็นสมเด็จหลวงพ่อพานวัดโป่งกระสังซึ่งท่านได้อนุญาตให้สร้างนะครับอนุญาตให้สร้างอันนี้เรียกได้ว่าเป็นสมเด็จ ของหลวงพ่อพานโดยแท้จริงแล้วก็เหรียญหลวงพ่อยิดนะครับสร้างแบบย้อนยุคปีพศสองพันห้าร้อยสามสิบนะครับแต่ว่าด้านหลังลงวทลจัดสร้างในปีพศสองพันสามร้อย สองร้อยสามสิบห้านะครับอันนี้ก็ผมบรรยาย ในคร่าวๆนะครับที่ว่าหลวงพ่อนัดคือใครหลวงพ่อนัดวัดท่าลาวคือใครความเป็นมาอย่างไรท่านเก่งเก่งกาจอย่างไรปัจจุบันหลวงพ่อนัดอายุห้าสิบเจ็ดปีย่างห้าสิบแปดนะครับก็กำลังพอดิบพอดีนะครับวัดปฏิบัติของท่านไม่เคยผิดไม่เคยพลาดนะครับให้การช่วยเหลือทั้งขจัดปัดเป่าทั้งทำทั้ง ผสมยาสมุนไพรที่ช่วยเหลือชาวบ้านที่มีความเดือดร้อนมานี่คือโดยย่อนะครับของหลวงพ่อนัดวัดสุอาหลวงพ่อนัดสุธรรมโม วัดท่าลาวตำบลท่าไม้ลวกอำเภอท่ายางจังหวัดเพชรบุรีขอบคุณทุกท่านนะครับที่เข้ามาติดตามและรับชมช่วยกันเผยแพร่บารมีครูอาจารย์ขึ้นลูกใหม่ องค์ต่อไปนะครับขอบคุณครับ